สวัสดีครับ ตอนนี้ประเทศพม่าตกวิกฤตการเมือง ผู้อพยพมาจากพม่าอยู่ชายแดนระหว่างไทยกับพม่า ขาดแคลนความช่วยเหลืออย่างมากครับ ไม่มีข้าวจะกิน ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ เรื่องกินทั้งเรื่องใช้ชีวิตลำบาก ไม่จำเป็นต้องบริจาคเป็นตังครับ บริจาคให้แค่เสื้อผ้าที่ท่านไม่ได้ใส่แล้ว กางเกงที่ท่านไม่ได้ใช้แล้ว ของที่ท่านกำลังจะทิ้ง มีคนจำนวนมากที่ต้องการอันนี้อยู่ ไม่ว่าของกินของใช้นะครับ ตอนนี้ขาดแคลนเป็นจำนวนมาก ลำบากจริงๆครับ ทหารถล่มบ้านเมืองเรา ผมในฐานะที่เป็นคนพม่าคนหนึ่ง ผมทนอยู่ไม่ได้ครับ ผมก็เลยออกมาพูด ออกมาทำ ผมก็ช่วยเหลืออยู่ แต่ไม่สามารถช่วยเหลือคนเดียวได้ แต่ทุกๆคนอยากให้ทุกคนช่วยกันครับผม อ่า ไม่ว่าคนไทย คนกัมพูชา คนลาว คนเวียดนาม คนพม่าด้วยกันที่พูดภาษาไทยได้ ฟังรู้เรื่อง อ่า ในนี้ที่ผม ภาษาพม่าเดี๋ยวผมก็จะทำให้ครับ แต่ผมอยากให้ทุกๆอยู่ในประเทศไทย ส่วนมากเขาจะใช้ภาษาไทยสื่อสารกันอยู่แล้วครับ อยากให้เขารู้ เพราะว่าบางคนจะเพิกเฉยต่อที่เขาเป็นอยู่ อยากให้ทุกๆคนนะครับ ช่วยกัน เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้ครับ อยากให้ทุกคนช่วยบริจาคให้หน่อยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้ แล้วก็หมายเลขบัญชี แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ไม่ใช่ของผมนะครับ ผู้รับบริจาคเขาอยู่ที่แม่สอดครับ มูลนิธิส่งโดยถึงมือของประชาชนที่อพยพมาได้เลยครับ อ่า ถ้างั้นน่ะ ถ้าอยากติดต่อผม อยากสอบถามผมก็คือผมผมจะขึ้นเบอร์ทิ้งไว้ให้ครับ อยากให้ทุกคนแบบโทรมาติดต่อได้ โทรมาสอบถามได้เลยครับ เราทำด้วยใจครับ ทุกอย่าง ขอบคุณมากๆครับ
อันนี้นะครับ อันนี้เฟซของพี่เขานะครับ ถ้าติดอยากติดต่อพี่เขาก็คือใช้เฟซนี้ติดต่อได้เลยครับ อยากสอบถามอะไร อยากติดต่อโทรไปถามรายละเอียด หรือว่าทำได้ทุกอย่างติดต่อได้เลยครับ ถ้าอยากติดต่อผมอยากถามรายละเอียดผมก็คืออันนี้คือเพจของผมนะครับ เพจนี้เข้ามาสอบถามได้เลยครับ เข้ามาพูดคุยได้เลยครับ อันนี้เพจของผม หรือว่าโทรมาหาผมก็ได้ครับ โทรมาสอบถามหรือว่าอะไรถ้าบริจาคก็คือได้หมดเลยครับผม ขอบคุณมากๆครับ ทุกๆคนช่วยกันบริจาคหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ